ครึ่งหลังครับ ตอนนี้ครับ น้องอาจารย์นำอยู่1-0นะครับ อาจารย์เปิดออกหลังไปครับ ยิงไว้โอ้ลูกนี้ออกหลังไปครับ หลุดได้บอลครับโอ้โหจ่ายให้พี่เก่งสวยงามเบิ้ลมาไม่ผ่านลุดได้บอลอีก เอาสุดยอดลูกนี้โอ้ย เบิ้ลมาครับ เมษาเบิ้ลให้เมษาไม่ถึงเปิดกลับไม่ได้ เปิดบอลครับเลี้ยงไปไม่ผ่านพี่ต้นครับพี่ต้นได้บอลฝากมาให้ทัด เลี้ยงเข้ามา ปึ๊บจ่ายมาพี่หนุ่มได้บอล ยิงไม่ได้ยิงตรงนี้ ยิงไม่ได้ยิง
โอ้ยพายไม่เป็นมา
โอ้โห ออกหลังไปครับลูกนี้ เป็นลูกเตะ หน้าประตูของทีมน้องอาจารย์นะครับ
โมนบอลให้เขาเนี่ยโมนเอ้ย
เอาครับโอ้ยลูกนี้ ดูดไม่อยู่ครับ
ต่ำมาคนนึงเลย
ไปบอลครับไปไม่ได้ลูกนี้ครับ
นี่มันรองเท้าดีหรือคนเล่นดีวะไอ้นี่วะ
เก่งในบอลเก่งฝากไว้ครับเบิ้ลไป เบาๆครับ นุ่ม ไปสวนแล้วครับสวนแล้วครับลูกนี้สวนแล้วครับโอ้โหเก่งเบิ้ลให้ ส่งมาแล้วครับโอ้ยสวยลูกนี้สวยยิงเกือบเข้าร้อยโอ้ย มาครับ ผมได้บอลพี่หนุ่ม เบิ่นมาที่เมษาได้บอลครับล็อกไป มาได้บอลส่งคืนไม่ผ่านครับหลุดได้บอลหลุดกระชากลูกนี้โอ้โห ต้นได้บอลครับพี่ต้นส่งให้เมษาไม่ได้โดนหลุดตักออกหลังไปครับลูกนี้
เก็บละเอียดดีนะ
ปิดเปิดครับ ยังติดพี่รุดครับโอ้ยเบาเบาเบา ยิงอะไรเข้าไป ผ่านหน้าประตูของน้องจ๊ะจ๋าไปครับลูกนี้พี่เมษายิงไปครับ นะครับพี่รุดได้บอลครับลูกนี้ล็อกมาไม่ผ่านพัดครับพัดได้บอลของพี่เมษา ปึ๊บมาให้พี่หนุ่มได้บอลล็อกขึ้นมาปึ๊บส่งมาไม่ผ่านครับลูกนี้รุดได้บอลยิงไม่เข้าครับลูกนี้ออกหลังไปอีกแล้วครับ ตอนนี้ครับวัยรุ่นสิงห์บุกหนักครับลูกนี้ รุ่นสิงห์ตอนบุกหนักครับ โยนนะครับลูกนี้ปึ๊บติดพี่ต้นครับพี่ต้นเตะมาพี่เก่งได้บอลดีดมาให้พี่รุด ไม่ได้บอลพี่ต้นได้บอลอยู่บอลอยู่ที่เมษาล็อกไปได้ยังอยู่ครับยังไม่ออกครับลูกนี้ไปได้อยู่ ไม่มีใครครับพี่เก่งเบิ้ลมาไปแล้วครับเบิร์กได้บอล เบิร์กจ่ายให้เบิ้ลให้ลูกนี้โอ้โหถลำหน้าเกินไปครับ อุ้ย เก่งได้บอลครับปึ๊บ บาดมาครับให้ท็อปได้บอลท็อปจ่ายให้รุดไม่ผ่านแล้วนี้ไม่ผ่านพี่ต้นเสร็จลูกนี้ครับ พี่เมษาได้บอลเมษาปึ๊บจ่ายให้ไม่ผ่านเปิร์ครับเปิร์ตัดบอลได้ลูกนี้ ยิงจะเข้ามาออกหลังไปอีกครับลูกนี้ เปิดมาครับ ให้พี่เก่งครับนี่ออกข้างเลยนะครับ ทีมวัยรุ่นเซ็งครับเป็นฝ่ายเล่นครับลูกนี้ ทีมวัยรุ่นเซ็งอยู่ในเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ส่วนน้องจ๋าอยู่ในเสื้อชุดสีน้ำตาลครับ มีวัยรุ่นเซ็งกดดันครับโดนนำครับ ราคาเป็นต่อเยอะครับตอนนี้แต่โดนทีมรองนำครับตอนนี้ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครับใน รอบตัด เชือกนะครับ เป็นฝ่ายทีมวัยรุ่นเซ็งเอาชนะมาครับรอบที่แล้ว แต่นัดนี้กลับตาลปัตรแล้วครับโดนน้องอาจารย์นำไป 1-0 ครับลูกนี้ จะตีเสมอได้เปล่าครับยังรอลุ้นลูกเสมออยู่ครับสำหรับทีมวัยรุ่นเซ็ง ยิงยังไม่ผ่านครับลูกนี้ มีกำแพงอยู่ยังไม่ผ่านอีกครับลูกนี้
ต่อไปท็อป ไปต่อไปต่อไป ต่อไป
เปิดมาครับอ้าวติดพี่ต้นจับกินตรงนี้ ส่งมาพี่หนุ่มในบอลยิงไม่เข้าครับเข้าหน้าต่างครับลูกนี้ อาจจะโดนสวนเลยครับเอาครับตาจ๋าโอ้โหพิรุธได้บอลส่งมาให้ท็อป ไปแล้วได้บอลชิงกับพิรุธโอ้ยแต่ยิงเลยครับลูกนี้ไม่ชิงครับลูกนี้ มีสาได้บอลชากมาเอามายิง ตัดออกมาโดนสวนแน่ๆตรงนี้ ลูกนี้ทีมวัยรุ่นเซ็งครับฝ่ายเล่นครับลูกนี้ ครับ นะครับ ได้มา ยิงไม่ได้ คืนมาพี่เมษาลงเลย ถ่ายมาครับคืนมาแล้วสองยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านแล้วยังไม่ผ่านลูกนี้ ยังอยู่ยังอยู่ ลูกปึ๊บตัดมาหน้าครับพี่ต้นได้บอลครับ ต้นเก็บบอลได้ครับตอนนี้วัยรุ่นเซ็งบุกหนักครับตอนนี้ครับสนามบุกเลยครับตรงนี้ โอ้โหยิงออกข้างไปอีกแล้วครับพี่หนุ่มครับลูกนี้ เวลาก็บีบเข้ามาครับ เสมอยังมีการดวลจุดโทษครับเสมอ ยิงนะบอลตรงนี้อุ้ย โอ้ ไปสวย ต้องยิงแล้ว อ้าว ไม่เข้าครับลูกนี้โดนเสาออกมาครับโดนสวนครับอ้าวลุดได้บอลคนเดียวปึ๊บขึ้นมา เอา เรียบร้อยดิเงี้ย เขาเหรียญต่อมาหันนี่
เอาทำไมไม่เล่นต่อเมื่อกี้
เออ
กรรมการไม่ได้เป่าออกไหมเหรอออกไหม เออไม่ออกไม่เล่นต่อ
ฟังกรรมการนะครับ โดนนำไป 2-0 แล้วครับลูกนี้ ตอนนี้ครับน้องกระจ๋านำวัยรุ่นเสียงไป2-0ครับ รอแล้วครับต้องเอาแล้ว
พร้อมแล้ว นี่อยู่หลัง นี่หลังกำแพงนี่เดี๋ยวเป่าปากพูดมาหมดแล้ว เอ๊ะหลัง ซ้อมคออยู่หลังกำแพงเนี่ย
เอาครับเวลาทดเวลา3นาทีกรรมการบอกทดเวลา3นาทีนะครับ สาได้บอลครับ ไปมาให้พี่หนุ่มได้บอลแต่เขากลางดิสวยต้องมาแล้วอู้บอ
วัยรุ่นเต็งต่อ
<laughs>
ก็หายิงเยอะ
วัยรุ่นเซ็งครับ โอ้ย